พรันพรือวันนี้พวกเราจะมาแรงใต้แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวหรือจุดเช็คอินที่ห้ามพลาดในจังหวัดยะลา รวมถึงที่พัก ร้านอาหาร และการเดินทาง มาชมกันเลยค่ะ ที่แรกนะคะก็จะเป็นสกายวอล์กทะเลหมอกอันเยอเวง ที่ที่สองจะเป็นน้ำตกเฉลิมพระเกียรติรเก้า ที่ที่สามจะเป็นสะพานข้ามเขื่อนบางลาน ส่วนที่สุดท้ายนะคะจะเป็นพระมหาเจดีย์พระพุทธธรรมประกาศค่ะ
ร้านอาหารที่ชื่อธาราซีฟู้ด ตั้งอยู่ตะเรง อาหารหรอยแรงทุกเมนู รับรองถูกปากลูกค้าไหมปรือ กินเสร็จแล้วยังมีไอติมหนองโพตบท้าย ครบรส หรอยจังฮู้
ที่พักของจังหวัดยะลา โรงแรมลีนุกการ์เด้นยะลา เป็นโรงแรมสามดาว เป็นตึกหลากชั้นหลากสี มีห้องอาหารสำหรับลูกค้าที่มาพัก มีห้องนอนให้ลูกค้าเลือกหลากหลายห้อง และห้องน้ำที่สะอาด มีเครื่องซักผ้าเป็นสิ่งอำนวยความสะดวก และมีอาหารบริการลูกค้า และมีที่นั่งสำหรับลูกค้ามากมายในการเลือก
การเดินทางไปยังจังหวัดยะลา สิมีหลายวิธีขึ้นอยู่กับต้นทางของคุณ การเดินทางทางเครื่องบิน ปัจจุบันยะลาไม่มีสนามบิน ดังนั้นท่านต้องบินไปลงสนามบินที่ใกล้ที่สุด คือสนามบินหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา เดินทางโดยรถยนต์ส่วนตัว ใช้เส้นทางทางหลวงหมายเลขสี่ เพชรเกษม และหมายเลข สี่สิบเอ็ด ผ่าน ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง หาดใหญ่ ปัตตานี ยะลา ใช้เวลาเดินทางจากกรุงเทพประมาณ สิบสองถึงสิบห้า ชั่วโมง